เจกเนส สำหรับวิธีการลาในเวทยำหรือว่าลาของไหว้ของถวายหรือว่าของบูชานะครับทำอย่างไรนะครับหรือว่าสวดบทไหนเราสามารถที่จะกล่าวเหมือนที่เรากล่าวกับญาติผู้ใหญ่ได้เลยนะครับสมมติว่าเราจะลาขนมลาดูลาขนมโมทกะนะครับก็บอกว่าอาองค์พระพิฆเนศข้าพเจ้าขอลาขนมลาดูนี้ลาขนมโมทกะนี้นะครับมาเป็นเทวประสาทนะครับและนำไปแจกจ่ายให้กับครอบครัวพี่น้องหรือว่าผู้ที่ร่วมพิธีนะครับก็สามารถพูดเหมือนที่เราพูดเหมือนกับญาติผู้ใหญ่ได้เลยนะครับแต่สำหรับผู้ศรัทธาที่อยากจะมีบทสวดนะครับแบบว่าสวดมันตราสักบทหนึ่งนะครับซึ่งบทที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นบทนี้นะครับนั่นก็คือโอมปูนามาดาปูนามิดัมนั่นเองนะครับซึ่งจะขออธิบายความหมายของบทนี้ให้ฟังครับ
โอมปูนามาดา หมายถึงความสมบูรณ์ ซึ่งความสมบูรณ์นั้นหมายถึงอาตมัน หรือบราหมัน หรือพรหมัน ไร้รูป ไร้ขอบเขต และถือเป็นต้นเหตุของการสร้างสรรค์จักรวาล ปูนามิดัม หมายถึงความสมบูรณ์นี้ อธิบายเพิ่มเติมคือทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ และสามารถรับรู้ได้ รวมถึงสรรพสิ่งที่มีรูป สิ่งที่ถูกสร้างขึ้น ซึ่งประกอบขึ้นเป็นจักรวาล ปูนาตปูนาตมูดักเชเต จากสิ่งสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ก็เกิดขึ้น ปูนาเชชปูนามาดายา ปูนาตเมวาวเดชเต หากนำความสมบูรณ์ หมายถึงจักรวาล ออกไปจากความสมบูรณ์ หรือพรหมัน สิ่งที่เหลือก็ยังคงอยู่เป็นความสมบูรณ์เช่นเดิม
ซึ่งบทนี้สวดแบบนี้นะครับโอมปูนามาดาปูนามิดัมปูนาตปูนาตมูดักชเตปูนัสสิสปูนาตมาดายาปูนาตเมวาวดิชเตโอมชานติชานติชานติบทนี้เนี่ยสามารถสวดได้ในหลากหลายเหตุการณ์นะครับตอนที่เรานั่งสมาธิตอนที่เราฝึกโยคะก็สามารถที่จะนำบทนี้ไปสวดได้นั่นเองครับและสำหรับผู้ศรัทธานะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับการบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับก็สามารถสอบถามหรือว่าติดต่อผมโดยตรงได้นะครับที่หน้าโปรไฟล์นั่นเองนะครับกลับมาดูป้าป้าโมรยาผม Master Best อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดีสวัสดีครับ